อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคมนะครับ พศ 2563 ขณะนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกับ10 นาทีนะครับ หรือ 19:10 นาที ครับ วันนี้ก็เอาไฉไลต้นนี้นะครับ กับดอกขาวตัวนี้เป็นสองสีในต้นเดียวนะครับ อยู่ในโขดใหญ่ๆนี่ อยู่ในโขดใหญ่ๆนี่ ในกระถาง 12 นะครับนี่ สวยๆเลย ครับ เป็นไฉไลนี่เห็นไหมเห็นดอกไฉไลนี่แสงมันแรงไปหน่อย ผมก็ไม่รู้จะลดแสงไอ้แสงสปอตไลท์ที่มันเป็นแสงฉายอันนี้ยังไงแสงแฟลชนะครับเนี่ย ไฉไลต้นนี้กับดอกสีขาว ครับ ก็สวยดีครับสองสีในต้นเดียวครับต้นนี้ครับสองสีตอนนี้ยังเป็นสองสีอยู่นะ ถ้ามีกิ่งของตอก็จะเป็นสามสีครับครับก็ทรงสวยๆเนี่ยครับโขดสวยๆนี่อ้วนๆใหญ่ๆ ครับก็ขายตัวละ500ครับ พัสดุ50 EMS ก็100 บาทครับท่านใดสนใจก็ทักทายมานี่บางค้า นี่บางค้าสาย original นะครับดั้งเดิมเลยเป็นเสียบตอฮอลแลนด์นะ ก็ทำการเล่นรากแล้วก็เกาะหิน ครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาแล้วก็นี่ครับก็ยังมีนะครับเพชรหน้าวางตัวนี้เป็นใบมันนะครับ ตัวใบขนก็คุณพี่น้อยรับไปแล้ว ครับตัวใบอันนี้ตัวใบมันก็คือตัวใบมันก็จะมีความแต่มันก็เหมือนกันทุกอย่างนะจะเล็กกว่าหน่อยนึงเพราะว่าตัวใบมันจะมีความพลิ้วไหวมากกว่า ตัวใบขนจะลำใหญ่กว่า แล้วก็ บางค้าดำริก็ยังเหลืออีกต้นนึงนะครับใหญ่ๆนี่โขดใหญ่ๆ เห็นไหมในกระถาง12นะครับก็ ไม้รากธรรมชาติไม่ได้ตัดแต่งอะไรก็ปล่อยธรรมชาติครับ ไม้บางค้าสายเก่าก็จะกลิ่นพุ่งขึ้นไปแล้วเดี๋ยวก็แตกพุ่มบนครับ แล้วก็มาอีกต้นนึงนี่ก็ ลงหน้าทองให้ด้วยนี่ลงหน้าทองให้ด้วยมีเป็นแดงอุดมทรัพย์ แล้วก็เป็น คาร์เนชั่นนี่คาร์เนชั่น นี่คาร์เนชั่นบานใหม่ๆจะเหลืองขอบชมพูแล้วก็พอบานแล้วสัก 4-5 วันก็ จะเป็นอมขาวนะครับก็เป็นสองสีในต้นเดียวครับมีสีของตอด้วยไหมอ๋อมีครับแต่ก็ยังไม่มาเพราะกิ่งมันยังช้ากว่า ครับก็ต้นนี้ก็500เหมือนกัน EMS 100พัสดุ50 บาทครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาตัวคาร์เนชั่นนะครับสวยๆเป็นสองสีในต้นเดียวนะตอนนี้ แล้วก็นี่มาซับเศรษฐีต้นนี้ ดอกมันไปออกฝั่งนู้นหมดเลยเนี่ยซับเศรษฐีเนี่ยครับ ดอกสวยๆ ครับต้นนี้ก็ขาย 3,000 ครับเป็นโลจิสติกก่อนเลยครับ400เป็นโลจิสติกนะเพราะว่ามันใหญ่ใหญ่เกินแต่ว่าที่ขาย 3,000 ก็เพราะว่ามันมีรอย ก็คือไม้ขุดขึ้นมาไม้ขุดขึ้นมาจาก ร่องสวนนะครับไม่ มันก็ต้องแบบต้องมีรอยมีอะไรมั่งต้นนี้คือ รอยเยอะไปหน่อยก็ขายแค่ 3,000 ครับ ก็แต่ว่ากิ่งก้านทรงมันสวยใช้ได้แหละแล้วก็ขายแค่ 3,000 เพราะว่ามันมีรอย ครับก็ขาย 3,000 โลจิสติกก็400แล้วก็นี่ครับ เป็นหน้าวังใบขนโขดใหญ่ๆล่ำๆอ้วนๆนี่ดูรากธรรมชาตินะครับสวยมากสวยมาก ครับโขดใหญ่ๆสวยๆตำแหน่งกิ่งดีทุกอย่างกิ่งดีครับ ก็ขาย 3,000 บาทครับ ก็อันนี้ก็ขอ EMS เท่าไหร่300นะครับ30กระถาง30เซนหรือ35เซนนะครับกระถางจีนตัวเนี้ยผมก็ ไม่ได้วัดเนี่ยก็เป็นกระถางจีนแล้วกันครับก็ เขาหินซ้อนต้นนี้ก็แทงดอกครับ อ่ะมา15ต้นพันเหลืออยู่แค่นี้แล้วนี่ ครับเหลืออีกประมาณ ก็ประมาณ2ชุดนะครับ 40-50 ต้นนะครับก็ใครจะรับก็รับนะครับเพราะว่าขวดใหญ่ๆอ้วนๆเนี่ยไม้เต่งๆเลย15ต้นพันดอกก็สวยๆครับเป็นโทนแดงโทนอะไรเนี่ยครับลูกไม้ใหม่วันนี้ก็ให้คุณพี่ไปก็มีลูกค้ารับไปครับเนี่ยครับดอกใหม่ดอกก็มีดอกรุ่นใหม่ครับเนี่ยดอกรุ่นใหม่ ก็จะผสมปนเปกันไปให้ลูกค้าด้วยครับเนี่ยครับ15ต้นพัน อ้วนๆอ้วนๆเลย ก็เต็มกระถางเอาไป up size ได้ครับไป up size ได้เยอะเนี่ยครับไปก็ขึ้น8นิ้วได้เลยครับเนี่ยครับเพราะมันเต็ม6นิ้วหมดละ ครับก็15ต้นพันนะครับ EMS นี่แดงอุดมทรัพย์สวยๆใหญ่ๆ EMS ก็200ครับพัสดุก็100อ่ะ ต้นนี้ก็ยังไม่มีใครรับนะครับเหลืองตัวนี้ ก็โขดลีลาดีโขดดีอยู่ในกระถาง2ปี๊บก้นตื้นนะครับต้นนี้ก็เคยขาย1,000ก็วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับก็จะโละไม้ก็มีอยู่แค่นี้ก็เนี่ยขอขาย800ครับ ขอขาย800ส่ง EMS ให้ฟรีนะ ส่ง EMS ให้ฟรีครับ ก็เดี๋ยวยังไงดีอะก็ถ้าหาก นานไปก็เดี๋ยวก็กลับราคาเดิมครับก็พอเพราะว่าลูกค้าก็ทยอยไปนี่ก็ลูกค้ารับแล้วต้นนี้ก็ลูกค้ารับแล้วครับ อันนี้ก็ต้นละ700เหมือนกันนี่ ใหญ่ๆนี่กระถาง16หรือ18นิ้วนะครับแปดเหลี่ยม แปดเหลี่ยมครับเป็นกระถางพลาสติกเนี่ยดอกกำลังมาครับมี2ต้น มี2ต้น แล้วก็นี้ต้นหนึ่งครับ ครับก็ท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับ ก็3ต้นเนี้ยใครรับทั้ง3ต้นเนี้ยมีต้นไหนนี่มี อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นคาร์เนชั่นนะเป็นคาร์เนชั่นต้นใหญ่ๆนี่ใหญ่มากเลย ใหญ่มากแล้วก็ต้นนี้ก็ใหญ่ใหญ่พอสมควรเลยนี่ก็เป็นสีชมพูแล้วก็ขอบในสีเหลืองแล้วก็กลวยดอกข้างในสีขาวนะครับ ก็ต้นนี้ต้นละ700นะครับ1 2แล้วก็แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้เนี่ยที่เคยขาย800ขาย700เท่ากันเลย3ต้นเนี้ยขอ 2,000 ขอ EMS 2ขอ EMS 300นะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมา แล้วก็ นี่แดงอุดมทรัพย์เป็นไงถ่ายกลางคืนแล้วจัดดีไหม จัดดีมากเลยครับแดงอุดมทรัพย์หรือว่าตัวนี้เป็นแดงประเสริฐศรี ครับเป็นแดงอุดมทรัพย์เวอร์ชัน1ครับเป็นไม้ในตำนานอีกตัวนึงครับกิ่งนะครับตอก็ใช้ได้ครับตอก็ลีลาไม่ธรรมดาเหมือนกัน ครับก็เป็นแดงอุดมทรัพย์เวอร์ชัน1ใช้คำว่าแดงอุดมทรัพย์แล้วกันเพราะว่ามันก็คือแดงอุดมทรัพย์แต่มันจะเป็นลักษณะแตกต่างกันไปตามเวอร์ชัน ก็ขาย1,000 บาทครับ EMS ก็ เท่าไหร่ EMS 200แล้วกันพัสดุก็100ครับเกินผมออกให้นี่มาแล้วแดงตัวนี้ ใครที่แบบชอบไอ้ต้นนั้นนะต้นใหญ่ต้นนั้นแบบชอบติดใจมากเลยก็คือดอกตัวนี้ครับเหมือนกันนี่ ดอกบานสวยๆก็ จะเป็นทรงเหมือนกันครับผมไม่ได้ตัดทดนะผมก็ปล่อยกิ่งมันย้วยเนี่ย ผมว่าไม้กิ่งย้วยอะสวยชวนชมที่เป็นตอสูงและกิ่งย้วยมันจะดูแบบอลังการมากเลย อันนี้มีกิ่งล่างด้วยนะอันนี้มีกิ่งล่างกิ่งเห็นไหม ก็เดี๋ยวว่าทยอยให้ดอกเนี่ย ครับก็อยู่ในตออยู่ในกระถาง12นิ้วโอ้โหโขดใหญ่เต็มมาก เต็มละ ก็ใครจะรับก็ สั่งได้เลยครับก็ขอ500 EMS 100พัสดุก็50บาทครับท่านใดสนใจก็ทักทายมา ครับผมแล้วก็มี อะไรอีกอะ ก็ไปเรื่อยๆเป็นแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ใหญ่ๆนี่ผมให้ปุ๋ยเร่งดอกไปอีกรอบ รอบนี้มายังไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ครับมันมาไม่ทุกกิ่งนะ มันมากระปิดกระปอยอ่ะเหมือนมาไม่เต็มใจมาเท่าไหร่เนี่ยครับมากระปิดกระปอยแล้วฝนมันตกบ่อยด้วย ดอกบานใหม่ๆก็ร่วงครับก็อัดปุ๋ยอีกรอบนึงครับเพื่อความสะใจเพื่อให้มันดอกมันมาเต็ม ครับก็ขาย 3,000 เนี่ยครับ ใครชอบก็เอาไปเลยครับขาย 3,000 บาท ก็โลจิสติกแน่นอนต้นนี้ครับโลจิสติก400ครับท่านใดสนใจก็ทักทายมา ครับ 3,000 เพราะมันใหญ่เต็มละ ครับ ใหญ่เต็มมากโขดใหญ่อ้วนสวยท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้ครับขาย 3,000 บาท แล้วก็มีบรรดายักษ์อาราบิคัมทั้งหลายเนี่ยครับ ใครจะรับก็รับไปครับโอ้สวยๆชอบต้นไหนก็ทักทายมาใหญ่ๆนี่ในกระถาง2ปี๊บทั้งนั้นนะ2ปี๊บก้นตื้นนะครับ25 นิ้วไหม24 25 นิ้วอะไรประมาณนี้ครับก็ ขายโละขายโละขายอะไรเลยครับขายไม่แพงครับเนี่ยดูใบออกตะกั่วชัดเจนเนี่ยครับเป็นใบมันที่ออกตะกั่วด้วยนะเป็นอาราบิคัมนะเนี่ยโขดเตี้ยๆเลย เนี่ยก็ขายต้นละ 2,000 ต้นสีทองต้นสีทอง ครับต้นนึงก็ต้นสีทองโขดมันจะไม่เหมือนกันดูดิอันนี้เขียวใช่ไหมอันนี้อันนู้นสีทองเห็นไหมเห็นชัดๆเนี่ยนี่ขนาดแสงแฟลชนะครับอันนี้ดูความแตกต่างครับเขียว เขียวเห็นไหมเขียว สีทองครับนี่ต้นหนึ่งนี่ สีทองครับแต่ก็หมดช็อตนี้ก็ไม่มีแล้วครับไม่ทำละ ไม่ไหว เสียหายเยอะเนี่ยเหลือไม่กี่ต้นเนี่ย20 กว่าต้นเหลืออยู่ 5-6 ต้นนะครับ ไม่พูดกันตรงๆก็คือ ทุนหายกำไรหดนะครับก็ขายต้นละ 2,000 ก็ EMS เท่าไหร่200พัสดุก็100ครับนะครับต้นไหนก็เลือกเอาเลยแต่ต้นนี้ ไม่ขายนะครับต้นนี้ยังไม่ขายครับสวยมากลักษณะดีมากครับ เอาไว้ดูงามๆตาก่อน อ่ะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับก็ท่านใดสนใจก็ทักทายมาแล้วก็ต้นนี้ต้นใหญ่ข้างหลังนี่ก็เหมือนกันขาย 5,000 บาทเนี่ย ซันตาคลอสแดงซันตาคลอสใหญ่มากนี่ตอนกลางคืนยิ่งชัดใหญ่เลยเห็นไหม โอ้โหมันใหญ่สวยมากเลยครับ แดงซันตาคลอสนี่ ดอก ขอบเป็นสีขาวนะแดงจัด แดงจัดเลยครับแดงจัดจัดเลยนี่ ก็คือเนี่ยอันไหนออกแค่ดอกเดียวช่อหนึ่งออกดอกเดียวนี่โอ้โหเป่งเลย เนี่ยครับส่วนใหญ่จะช่อหนึ่งจะออกอย่างเงี้ยครับ4ดอก3 4 5ดอกอย่างนี้เลยครับ ก็พอมันมารวมกันมันก็ใหญ่โอ้โหเป็นโบ๊ะบะเลยครับก็ 5,000 บาทครับโลจิสติกก็400 บาทท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับ ก็วันนี้ก็เหลือต้นตอ เนี่ยครับไม้ที่เหลือ จะใช้คำว่าเหลือไม่ได้สิไม่เพาะเลยใช้คำว่าไม้ที่ยังมีอยู่ครับแล้วก็3ต้น500นี่นะครับ มานี่ แดงดำต้นนี้แล้วก็ชมพูต้นนี้แล้วก็ชมพูทรัพย์เจริญต้นนี้ ครับ3ต้น500ต้นนี้3ต้นนี้นะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมา ครับแล้วก็มี อันนี้ ก็ยังไม่มีใครรับไปครับนี่ ท่านใดสนใจก็ทักทายมาครับก็เป็น เหลืองเพิ่มทรัพย์แล้วก็แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ครับก็ยังไม่มีใครรับไป แล้วก็อันนี้ครับเป็นตอสวยๆที่เป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับใหญ่ๆนี่ แล้วก็เป็นไฉไลแล้วก็เป็นเหลืองเพิ่มทรัพย์นะครับ ก็ใครรับทั้ง3ต้นขายต้นละ1,000นะครับใครรับทั้ง3ต้นเนี่ย3ต้นเนี้ย ก็ขอ 2,500 ครับส่ง EMS ให้ฟรีด้วยครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาแล้วมีต้นนี้แดงอุดมทรัพย์นะครับ ก็ขอขาย เท่าไหร่600 EMS 150พัสดุ80นะครับแล้วก็นี่ ตอใหญ่ๆสวยๆนี่เป็น พญาเพิ่มทรัพย์นะครับพญาเพิ่มทรัพย์ขวดใหญ่ๆก็ขอขาย500ครับ เนี่ยใครจะรับ500ส่งฟรี นี่ต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่งอันนี้ก็ใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่โอ้โหใหญ่เบิ่มเลยนี่ครับเป็นแดงดำตัวนี้แดงดำตัวนี้ครับ นี่ ใหญ่โตมโหระทึกครับก็ขอขาย500ครับอันนี้ขอ EMS 150นะครับพัสดุ80 บาทนะครับ ครับใหญ่มากแล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยนำเสนอต่อครับมันมืดมาก ก็ไม่ค่อยอยากเดินเกะกะตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันมีแบบมันก็เคยมีประวัตินะ นี่ตัวนี้สวยๆไงขวดสีทองด้วย อันนี้เป็นไม้ที่ แต่งองค์ทรงเครื่องเองครับก็ได้ลักษณะพิเศษอยู่ในกระถางจีน เป็นกระถางที่เผา3ด้วยความร้อนสูงนะครับสูงจัดเลย 3,000 องศาดีดดังกิ้งเลย ครับเป็นกระถางที่มีค่อนข้างจะมีราคาหน่อยเพราะว่าใส่กับพวกนี้แล้วเย็น แล้วก็เป็นกระถางที่ มีเขาเรียกอะไรนะมีความ มันเลี้ยงชมแล้วดีอ่ะครับเลี้ยงชมแล้วสวยครับก็เป็นเผาอุณหภูมิสูง แล้วก็สวยงามแล้วก็เป็นกระถางจีนแล้วก็เลยเอามาทำทรงนี้ครับ ก็เป็นไม้สวยๆครับเป็นไม้เล่นรากสวยๆเป็นฮอลแลนด์นี่แหละไม่มีอะไรหรอกครับเป็นฮอลแลนด์แต่ว่า เอามาแต่งองค์ทรงเครื่องทำรากเห็นไหมก็สวยขึ้นแล้วขวดเป็นสีทองอย่างนี้ด้วย ก็ใครวางหน้าบ้านนี้ก็เป็นสง่าราศีครับ ก็ ผมไม่ได้เชื่ออะไรเรื่องพวกนี้แต่ผมเชื่อความสวยงามแล้วก็ดูแล้วน่าเจริญหูเจริญตาครับผมก็ชอบแนวนี้ ครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับมืดๆยังไม่ได้เปิดสปอตไลท์เพราะว่ามันไม่มีอะไรมากครับ ขาวจันทราต้นนั้นก็ยังอยู่นะ ใหญ่บลึบบลับเลยครับต้นไหน กล้องผมแพนไม่เจอ มันกลายเป็นเห็นไอ้ต้นนี้แทน <laughs> แสงแฟลชมันไม่ถึงครับครับวันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ